เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกันแล้วกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ วันนี้มากับคลิปยืมเพื่อนรีวิวอีกแล้ว น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับของกิจกรรมรอบนี้ เพราะว่า part สามเนี่ยมันจะมีแค่แบบพวกตัว EZA กับตัวฟรีและ มันไม่น่าจะมีอะไรกาชามาเข้าเพิ่มแล้วนะครับ ก็อันเนี้ยเป็นตัวท้าย ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เอามา buff ให้กับทีมโบลี่แหละ เพราะต้องบอกว่าโบลี่จากกิจกรรมเนี่ยได้ buff ไปเยอะแยะนะครับทั้งตัวใหม่ตัวเก่า ไอตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโบลี่เหมือนกัน เป็นโบลี่ตัวใหม่ที่เป็นตัวใน part สอง ถามว่ามันมีหน้าที่สำคัญมากน้อยแค่ไหนจำเป็นต้องมีไหม บอกตรงนี้เลยว่าไม่มีก็เล่นได้ ถ้าคุณมีโบลี่สักตัวหนึ่งแล้วอ่ะ จากตัว part หนึ่งหรือ part สองก็ได้ คุณมีโบลี่สักตัวหนึ่งใน part ไหนก็ได้ ก็สามารถเล่นทีมหลักโบลี่ได้แล้วก็ยืมเพื่อนเล่นเอา แต่ว่าไอ้โบลี่ตัวเนี้ยถ้ามีเพิ่มเข้ามาในทีมเนี่ยก็จะส่งผลให้ทีมมันเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็สบายขึ้นมากๆเช่นกัน เอาง่ายๆคือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ทีมมันแบบเล่นง่าย easy และเก่งขึ้นไปอีกกว่าเดิมนั่นเอง เพราะว่ามันคือตัวละครที่สามารถ sup ให้กับทีม Movie Boss ได้นะครับ เป็นโบลี่ที่ว่านอกจากจะ support ได้เนี่ยยังยังมีความแข็งแกร่งแบบระดับโบลี่อยู่ ยังมีความตีแรง มีความถึกตามสไตล์ของตัวละครตัวใหม่ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามีความสามารถอะไรบ้าง เพราะว่ามันยาวมากๆต้องรีบไปนะครับผมสำหรับอย่างแรกก็คือความสามารถผู้นำนะครับโบลี่เนี่ยเป็นตัวละคร Dokkan Fest เหรียญแดง ก็จะนำได้ถึงสาม cat ด้วยกันนะครับ ก็คือ cat แรกเป็น cat ใหม่ของมันเลยก็คือ cat ของ Uncontrollable Power นะครับ เป็น cat กับพวกแบบพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้บูเด็กอะไรแบบนั้นก็นับเหมือนกันนะครับ cat ใหม่ cat นี้แล้วก็ cat Revenge นะครับ cat ล้างแค้น แล้วก็ cat Planetary Destruction cat ทำลายดวงดาว สาม cat นี้นะครับบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คีบวก สาม แล้วก็จะบวกเพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับ cat ของ Movie Boss Transformation Boost แล้วก็ Pure Saiya ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้นำตัวร้ายที่นำได้กว้างมากๆนะครับ เห็น cat มันดูวุ่นวุ่นวายๆเนี่ย แต่ว่ามันนำตัวร้ายจากภาค Movie Z หลายๆตัวได้แบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อย่างคูลเลอร์ติดแน่นอนเพราะว่าคูลเลอร์ต่อให้ไม่ติดใน cat ใหม่เนี่ย ก็ติดใน cat ทำลายดวงดาวนะครับคูลเลอร์เทเลสอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในทีมโบลี่ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันดีมากสำหรับคนที่ว่าอยากจัดทีมภาค Z ของตัวร้ายนะครับเรามีทีมซามัสเรามีทีมบูไปแล้วไงก็อันเนี้ยทำทีมเป็น movie แบบของ movie ภาค Z ไปเลย ทีนี้นะครับเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายของมันเนี่ยก็จะยาวมากๆ เพราะว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่แบบ จะเป็นความสามารถเอฟเฟกต์ไม้ตายแบบนี้เดี๋ยวผมจะกล่าวให้ฟังนะครับก็คืออย่างแรกท่าไม้ตายเล็ก มันจะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็มีโอกาส High Chance ในการเพิ่ม Defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เป็นโอกาสในการที่ให้ตัวเองเนี่ย Defense มากขึ้นกว่านี้ไปอีกนะครับถ้าติดโอกาสตรงนี้ก็จะถึกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับกลายเป็นการเพิ่ม Defense หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายมีโอกาส High Chance ในการ stun ด้วย และท่าไม้ตายใหญ่เนี่ยก็คล้ายกับท่าไม้ตายเล็กที่ว่าเพิ่ม เอ ที เค Defense Massive Raise เอ ที เค Defense หนึ่ง turn นะครับ เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีโอกาสที่ High Chance หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการที่จะแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส ห้าสิบ ในการเพิ่ม damage อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณโชคดี ติดโอกาสจากท่าใหญ่ตรงเนี้ย เอ ที เค ของ broly ในการลั่นท่าใหญ่อะจะเด้งไปแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นเอฟเฟกต์ที่เวอร์มาก แล้วก็เช่นเคยนะครับ มีโอกาสในการ stun เหมือนกับร่างเอ่อเหมือนกับท่าแรก แล้วก็เป็นโอกาส stun ที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือเปลี่ยนจาก High Chance เป็น Great Chance นะครับ เป็นตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ไม้ตายยาวแล้วเวอร์มากนะ มันเจอทุกด่านได้เลยครับ ด่านไหนไม่การ stun ก็เสร็จ broly ไปอีก broly แม่ง stun ง่ายมาก ทั้งท่าเล็กท่าใหญ่มีหมดนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ก็โคตรแบบอลังการ เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอย่าง ทีนี้เรามาลองดูความสามารถ passive เหมือนกันนะครับ passive เนี่ยจะยาวหน่อยนะทุกคนทำใจไว้ก่อนเลยครับนะอย่างแรกเนี่ยมันจะมีฉากเปิดตัวครั้งแรกก็คือ Intro Animation โดยที่เงื่อนไขในการใช้ Intro เนี่ยก็แค่เข้ามาในเกมครั้งแรกนะครับ เมื่อมันเข้ามาในเกมเนี่ยมันจะเริ่มทำงาน Intro ทันที โดยที่ว่าเอฟเฟกหลังจากที่เริ่ม Intro ไปแล้วนะครับ มันจะทำการเพิ่ม Defense เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครฝ่าย Extreme Class เป็นเวลา สี่ turn ก็คือทั้งทีมนะครับ ทีมตัวร้ายของเราจะ Defense เยอะขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอหมด สี่ turn ปุ๊บก็จะเอฟเฟกหายไปนะครับ ถือว่าดีเอามาซับ defense ต้นเกมได้ แล้วก็ความสามารถหลักๆในการตั้งต้นของมันเนี่ยก็จะมีการได้รับ เอ ที เค Defense บวก สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการลด damage ที่ได้รับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้น แค่เปิดมาแบบตั้งต้นง่ายๆก็ดูดีแล้ว การ damage แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันถือว่าดีมาก เพราะว่าหมายความว่าอะไรครับ แค่คุณกดใช้วิสหนึ่งชิ้นที่เป็นการ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวเนี้ยก็สามารถรับ damage ได้ทุกด่านในเกมแล้ว และต่อมาก็จะมีการบวก เอ ที เค อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อทำการโจมตีเป็นก้อนบวกหลังยิงให้ตัวละครมันเองจะได้แรงขึ้นนะครับ ความสามารถถัดมาจะมีการได้รับคีบวกสอง แล้วก็รีเลือดอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช พี เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วสีที่เก็บได้ ยิ่งเก็บลูกแก้วสีเยอะก็จะยิ่งได้เลือดเด้งขึ้นมาแล้วก็ได้คีง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ต้องเล่นกับการเก็บบอลสีนะ ถ้าเก็บบอลลุ้งเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้คีเยอะขนาดนั้น ทีมโบลี่เอาจริงก็ถามว่ารีเลือดสำคัญไหม มันก็คงแบบมีจังหวะที่ต้องใช้อยู่แหละ แต่ว่าผมว่าทีมโบลี่อ่ะมันต้องเลือดต่ำเพื่อให้ทันทำงานลิง Berserk ไง การที่ว่าโบลี่มันเด้งเลือดได้นี่อาจจะเป็นแบบคอยขัดกับลิง Berserk หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องมาลองเล่นจริงทีหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยความสามารถต่อมาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการที่ว่าอยู่ในโดเมนแล้ว เพราะถ้าหากว่าโดเมนของโบลี่กำลังทำงานอยู่นะครับ เอฟเฟกต์ต่อจากเนี้ยจะทำงานนะต้องให้โดเมนเปิดใช้งานก่อนถึงสามารถทำงานเอฟเฟกต์นี้ได้ เอฟเฟกต์ที่ว่าก็คือจะมีการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วนะครับหนึ่งสี ยกเว้นสีม่วงและสีแดงเนี่ยให้กลายเป็นสีแดงทันที ตั้งแต่เริ่ม turn ของตัวละครตัวนี้ แล้วก็ทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยติดการ์ดด้วย เมื่อโดเมนทำงานอยู่นะครับ เปิดโดเมนปุ๊บจะถึกขึ้นมากว่าเดิมเลย จากตอนแรกที่ว่าไม่ได้มีการ์ดหรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็ขณะที่โดเมนเปิดใช้งานเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยจะทำการโจมตีเข้าสี จนจบการต่อสู้เลยนะครับเมื่อทำการเมื่อตัวละครนี้โจมตีอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะ ถ้าเราโจมตีอยู่ในโดเมนไปแล้วหนึ่งครั้งอ่ะไอการตีเข้าสีของมันน่ะก็จะอยู่ติดตัวมันไปเลยต่อให้โดเมนมันจบไปแล้วหลังจากนั้นน่ะแต่ถ้าเราได้โจมตีในโดเมนไปก่อนเนี่ยผมว่าตีเข้าสีก็น่าจะติดตัวไปเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อืมถ้าใครรู้ใครชัวร์บอกกันได้นะครับช่วยกันได้เพราะว่า passive มันเขียนมาอย่างเงี้ยมันเขียนว่า the rest of battle เลยอ่ะก็น่าจะจบกันจนจบการต่อสู้ไปเลยนะครับแต่เอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเปิดโดเมนเนี่ยมันจะโจมตีเข้าสีได้นะครับผมประมาณนั้นอ่าตีชนะสีได้ แล้วก็ตั้งแต่เวลาห้า turn ไปแล้วหลังจากที่ตัวละครตัวนี้เข้ามาใน turn ครั้งแรกนะครับมันจะสามารถใช้ระบบในการฟื้นคืนชีพได้โดยที่ว่าการฟื้นคืนชีพของมันเนี่ยจะเป็นเพื่อนใน turn หรือว่าตัวละครมันเองนะครับตายก็ได้โดน เค โอ ปุ๊บมันจะทำการฟื้นเลือดขึ้นมาด้วยการชุบชีวิตด้วยจำนวนเลือดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นตัวละครคอยชุบให้ทีม Movie Boss ได้อีกโคตรแจ่มความสามารถถัดมาเนี่ยมันจะมีการได้รับ defense บวกเพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อได้รับการโจมตีตั้งแต่ที่ว่าตัวละครตัวเนี้ยใช้งานระบบในการฟื้นคืนชีพไปแล้วหรือว่าตัวเพื่อนตัวอื่นเนี่ยใช้ไปแล้วจะเป็นเพื่อนหรือว่าเราก็ได้ถ้าเกิดว่าได้ใช้ระบบชุบไปแล้วก็จะได้ defense ตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนโดนโจมตีนะครับเอาไว้บางกรณีที่แบบว่ามีตัวอื่นในทีมที่สามารถใช้ชุบชีวิตได้เพราะอย่าลืมว่าระบบในการชุบชีวิตเนี่ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อเกมดังนั้นเนี่ยมันแย่งกันใช้งานไม่ได้และสุดท้ายที่สุดนะครับก็คือหลังจากที่มันได้ใช้ระบบชุบชีวิตของตัวละครมันเองเลยนะไม่แค่จะเป็นเพื่อนหรือว่าตัวมันเองได้ใช้ชุบก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยต้องเป็นชุบของตัวเองเท่านั้นหลังจากที่โบลี่ได้ใช้ชุบของตัวเองนะครับจะเป็นการเปลี่ยนบอลเหลืองเป็นบอลม่วงแล้วก็ซับให้กับ cat ใหม่ไปเลยนะครับ Uncontrollable Power เนี่ยซับเพิ่มไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense ตั้งแต่ที่ว่าตัวละครตัวนี้ครับได้ใช้ระบบฟื้นคืนชีพไปแล้วแล้วก็วนกลับเข้ามาใหม่ใน turn ก็จะเริ่มซับทันทีนะครับแต่ก็เป็นการซับเฉพาะ turn นะครับไม่ได้ซับเผื่อ turn หน้าหรือว่าซับทั้งทีมมันซับแค่ว่าใน turn ของตัวละครมันเองมากกว่าประมาณนั้นทีนี้เนี่ยมาลองแวะดูที่ Active Skill กันดีกว่ายังไม่จบนะยังมีอยู่นะครับยังมีเพิ่มอยู่นะครับมันไม่จบง่ายๆแค่นี้ความสามารถตัวละครใหม่แม่งยาวเป็นคัมภีร์ไบเบิลเลยไอชิบหายไอซัดสำหรับ Active Skill ในการกดใช้นะครับเงื่อนไขเนี่ยเอ่อมันจะสามารถใช้งานได้อยู่ สอง รูปแบบรูปแบบแรกก็คือสามารถกดได้เลยหลังจากที่ว่าเจอศัตรูที่อยู่ใน cat ของ Goku Family ถ้าเจอพวกโกฮังโกคูกดใส่หน้ามันได้เลยหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอโกคู Family เนี่ยก็ต้องมีตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน turn เนี่ยอยู่ใน cat ใหม่นะครับ Uncontrollable Power เนี่ยก็สามารถที่จะกดใช้งานได้เช่นกันแต่ว่าต้องมีตัวละครใน cat เนี่ยทั้ง turn นะครับจะมีแบบแค่ตัวเดียวหรือสองหรือแบบว่าแค่ตัวมันเองคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องแบบทั้ง turn เลยก็ต้องจัดพวกแบบทีมมันเองเลยอะทีมโบลี่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกดใช้งานไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการสร้าง damage นะครับทำ damage ก็คือท่าที่มันแบบจับโกฮังทิ่มลงพื้นอะแล้วแม่งก็พื้นโลกพื้น <laughs> พื้นโลกแตกเลยลาวากระเด็นอะไรเต็มที่ตามเนื้อเรื่องนะครับเป็นการสร้าง damage เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั่วขณะแล้วก็สร้างโดเมนในเวลาเดียวกัน น่าจะเป็นตัวละครตัวแรกที่ว่าสร้างโดเมนจากการโจมตีนะ มันมีสร้างโดเมนจากการแปลงร่างมาแล้ว สร้างโดเมนอัตโนมัติมาแล้ว อันนี้สร้างโดเมนจากการโจมตี สร้าง damage เสร็จปุ๊บ เปิดโดเมนลาวาถล่มปัตตภีนะครับ ซึ่งโดเมนของโบลี่เนี่ยอยู่ได้เป็นเวลาสาม turn เรียกได้ว่าไม่นานเท่าไหร่ อยู่แป๊บเดียว แต่ว่าโดเมนมันก็ค่อนข้างจะ โอ พี เช่นกัน เพราะว่าเอฟเฟกของโดเมนเนี่ยในเวลาสาม turn เนี่ยครับ มันจะทำการเพิ่ม เอ ที เค Defense สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครใน cat ใหม่ ก็คือ cat ที่ไม่สามารถควบคุมพลังตัวเองได้ cat นี้แหละ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ตัวละครตัวดีทั้งหมดเนี่ยจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นหมดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนตีแรงขึ้น และถ้าหากว่าตัวดีที่ว่านะครับอยู่ใน cat ของ Movie Hero ก็จะโดน damage แรงขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเวลาคุณเล่นในพวกด่าน Blue Zone Movie Hero เนี่ยเปิดโดเมน broly ตัวใหม่ตัวเนี้ยตัวละครตัวดีพวกนั้นน่ะโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบมัน โอ พี มากๆ มันสามารถแบบว่า ถล่มอะถล่มได้เลยอะถล่มแบบตายง่ายๆได้เลยนะครับผม เพราะปกติพวก damage broly ตัวเก่าตัวใหม่อะมันก็แรงของมันอยู่แล้ว บวกโดเมนโบลี่ที่ว่าทำให้ตัวละครตัวดีแรงขึ้นน่ะก็ยิ่งแล้วใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมประมาณนั้นเลย สุดท้ายนะครับเรื่องการอัพเส้นทางเนี่ยตัวละครตัวนี้ผมต้องแนะนำให้อัพเบิลนำจะดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีเบิลอะไรมาให้เลย critical มันก็ไม่ได้มีแหละแต่ว่าอย่างน้อยมันมีตีเข้าสีนะครับอัพเบิลเนี่ยจะคุ้มกว่าอัพเบิลและคีตามคุ้มกว่าเพราะว่าเอฟเฟกมันอะความแข็งแกร่งของมันจะเพิ่มพูนมากๆถ้าเกิดว่าคุณติดเบิ้ลท่าไม้ตายเพราะว่าเอฟเฟกไม้ตายมันมันโคตรพิเศษไปเลยอะการที่ว่าลุ้นโอกาสในการเก่งขึ้นอะต่อให้ใช้ดวงก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณติดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแบบเก่งแบบก้าวกระโดดไงต่อให้แบบว่าคุณไม่ได้มั่นใจในดวงแต่แบบอัพมาเถอะเพราะว่าเอฟเฟกจากท่าไม้ตายอ่ะมันคุ้มเกินราคามากๆถ้ามันติดนะครับต่อให้ไม่ติดเอฟเฟกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยเอฟเฟกแบบปกติมันก็ดีเหมือนกันเพราะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับอัพเบิลนำเดี๋ยวครับจะได้ชีวิตดีขึ้นอัพเบิลนำคีตามดีสุดนะครับจะได้แบบเพิ่ม defense เยอะๆไปเลยอะไรแบบนั้นนะก็ตามนี้แหละครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่ม test กันเลยนะครับกับตัวละครระดับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับลิงที่ว่าอัพมาช่วงใกล้เต็มแล้วเวลแปดเวลเก้าถือว่าเยี่ยมยอดครับผมไป let's go ฮะ มาครับผมบอกเลยว่าเห็นหน้าโกฮังแล้วแบบนึกถึงคาคารอต ทำไมหน้ามันคล้ายเจ้านั่นจังวะกด active ได้เลย กด active ให้ทันทีเพราะว่าเจอโกคู family นะครับแล้วก็นอกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่าใครชอบเล่นเกมแนว Souls-like บ้างเพราะว่าจะบอกว่า โอ เอส ที ของไอ้ broly ตอน intro เนี่ย มันมาจาก FromSoftware เลยอะ <laughs> มันมาจากพวกเกมแนว Souls เลยเว้ยใครแบบใครใครใครฟังอะไรแล้วบอกว่าเอ้ยมันมันใช่อ่ะ เพราะผมฟังแรกแม่งแบบใช่เลยอ่ะมันต้องเป็นแบบเพลงของธีมบอสสักตัวหนึ่งในในเกมตระกูล Souls แน่ๆเลยเฮีย <laughs> แม่งเหมือนมากนะครับซึ่งด้วยเหตุผลเนี้ยผมเลยชอบดนตรีของไอตัวโบลี่มากเลยผมชอบทั้งทั้งทั้งจาก intro แล้วก็จากการกด active เลยเว้ยชอบแบบ โอ เอส ที ของตัวใหม่มากๆนะครับซึ่งมาเรามาเล่นกัน อ่าเป็นสีม่วงนะครับ เราแพ้สีของด่านนี้อยู่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าการ damage มัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัวซึ่ง defense ตอนนี้อยู่ที่ สามแสนสอง หมื่น เฮ้ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนยิงนี่ไม่แย่นะ defense อาจจะเป็นที่ว่าเรามี support สองตัวแหละมั้ง support ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองคน ก็คงเยอะไม่แปลกอะไรอ่ะเก็บบอลไปเจ็ดลูกนะครับเก็บเจ็ดลูกปุ๊บเนี่ยคีเด้งเป็นยี่สิบสี่คีไปเลยแล้วก็ได้ฮิวเด้งขึ้นมาต่อลูกละ สองเปอร์เซ็นต์ โคตรดี จากเลือด ห้าแสน เด้งเป็น ห้าแสนเก้าหมื่น อู้เด้งมา เก้าหมื่น เป็นตัวฮิวให้ทีมได้ดีมากๆเหมือนกันนะพูดถึงแล้วเอาละครับไป เรากล้าเล่นดักหน้าเพราะว่า turn แรกอ่ะมันเปิดมาแย่หน่อยมันมีแบบตัวละครแท้งไม่เยอะไงผมก็เลยใช้วิทไปหนึ่งชิ้น ก็เลยจังหวะนี้เล่นช่องหนึ่งไปเลยนะครับ damage สิบห้าล้าน สำหรับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์กับแค่เทอร์เลสก็ไม่แย่นะ แต่เมื่อกี้ลืมเช็คดูว่าลิงก์มันทำงานกี่ลิงก์นะครับอ่ะตีทีเดียวจบ แล้วก็ติด stun เมื่อกี้ เพราะว่าด่าน phase แรกของโกฮังไม่การ stun ซึ่งก็ถือเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับ โอกาส stun มันสูงด้วยแหละ great chance จากท่าใหญ่ นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลว่าทำไมเราต้องอัพเบิลนำให้เขาเพราะว่าเขาไม่ได้มีการตีเบิ้ลอะไรตามมาเลยอ่ะอย่างตัวเก่าหรือว่าตัว part หนึ่งอ่ะมันยังมีโอกาสในการเบิ้ลของมันไงแต่ว่าตัว part สองเนี่ย มันไม่ได้เน้นไปที่ตีเบิ้ลแล้วไงมันเป็นเน้นที่แบบตัวละครทำประโยชน์แทนอะไรแบบนั้นนะครับ เน้น sup ทีมเน้นเน้นแบบว่าคอยช่วยให้ทีมมาเล่นง่ายแหละคือตัวมันเองก็มี damage นะครับไม่ใช่ไม่มี damage จากการโจมตีหนึ่งครั้งอ่ะมันก็แรงไม่แก้ที่มันยิงสิบห้าล้านเนี่ยผมไม่แน่ใจด้วยว่ามันติดโอกาส high chance ในการ massive เอ่อเฟอร์เจอร์ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับที่มันแบบได้ เอ ที เค เด้งอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่ามาเดี๋ยวเรา ต้องให้ broly เขียวไปเล่นกับ broly part สองอะสิ แต่แบบ ต้องให้มันได้ stack ด้วยนะ ไม่งั้นนี่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่มันจะไม่ได้ stack สักครั้งเลยมันก็ไม่ดีอะถูกปะล่ะ แต่แบบ น่าจะฆ่าได้ก่อนวะ แล้วก็เก็บท่าใหญ่ไม่ได้ด้วยโอ้โหกูอดแล้วเนี่ย ท่าใหญ่ก็ไม่ได้โอ้ตายครับโบลี่เรา ยิงท่าใหญ่ไม่ได้ลิงไม่พอ ไม่เป็นไรอ่ะก็เล่นแบบไม่ต้อง stack ก็ได้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วความแรงของไอตัวเขียว EZA เนี่ยมันแรงแบบไม่ต้องอะไรเลยอ่ะสมองไม่มีอ่ะสมองกวงมากๆไม่ต้อง stack ก็น่าจะแรงแบบหลักสี่สิบล้านง่ายๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมทำที่ผมต้องทำบูลลี่ตัวเก่าก่อนเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำบูลลี่ตัวเก่าไงต้องทำบูลลี่ตัวเก่าก่อนแล้วค่อยทำ part สองตามมาเพราะว่าไอตัว part สองนั่นแหละอย่างที่รู้กันผมพูดย้ำบ่อยมากว่ามันเอามาทำเป็นหน้าที่คอย sup ทีมไงแล้วถ้าหากว่าบูลลี่ part สองอ่ะเอามายืนคู่กับพวกบูลลี่ตัวสีเขียวตัวเก่าที่เป็นตัวละครทำ damage หลักอ่ะ มันจะได้เห็นเลยว่าตัวเก่ามันแรงขึ้นไปมากแค่ไหนนะครับเพราะอย่างในคลิปรีวิวคลิปก่อนของไอ้บูลลี่เขียว EZA เนี่ยมันก็แรงในแบบที่ว่าไม่ต้องเปิดโดเมนก็ยิง เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านได้อยู่แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวมาลองดูเวอร์ชั่นมีโดเมนจากบูลลี่ม่วงกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เพราะว่านอกจากจะมีโดเมน sup ให้เนี่ยมันก็ลิงก์ด้วยกันได้ดีมากๆเช่นกันนะครับ เราจะคอยผมจะกะเปิดโดเมนตอนจังหวะที่มันลิงก์กับบูลลี่เขียวก่อนไม่งั้นไม่คุ้มเพราะว่าอย่าลืมว่าโดเมนของบูลลี่ตัวใหม่อะครับมันอยู่เป็นระยะเวลาแค่สาม turn ไม่ได้นานมากนะครับมันแป๊บเดียวนะวนแค่สองรอบจบแล้วอะไรแบบนั้นดังนั้นเวลาจะใช้งานเนี่ยก็อาจจะต้องกะจังหวะกันแบบดีๆหน่อยนะครับผม อืม กลัวโดนดักหน้ามากเลย <laughs> ผมกลัวโดนไม้ตายอัดหน้าชิบหายเลยว่ะ เออยังไงดีวะเนี่ย อย่างนี้ละกันเพราะว่าเพราะว่าทางที่ดีนะ คือถ้าไม้ตายใหญ่โบลี่อ่ะมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการบวก damage ตัวเองใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราแบบต้องการให้ตัวเนี้ยมันถึกขึ้นอ่ะผมว่าเราควรลั่นท่าเล็กเออเพราะว่าท่าเล็กอย่างน้อยอ่ะมีโอกาสในการเพิ่ม defense ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไง มันก็จะคุ้มกว่าด้านของพลังป้องกันหลังยิงนะครับผม เรายิงท่าเล็กไปแล้วกันเออ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นว่าจะติดหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนอัดหน้ามาก่อนโดนไม้ตายยัดหน้ามาก่อนเนี่ยก็จะคนละเรื่องกันเลย เพราะผมคิดว่าไม่มีการ์ด defense แค่ สองแสนเก้าหมื่น กับกัน damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โดนยัดหน้ามาก็น่าจะแบบน่าจะเดี้ยงได้เลยนะอีกอย่างคือระบบในการชุบเรายังไม่มานะครับมันจะเริ่มชุบได้หลังจากผ่านไปห้า turn ของตัวละครมันเองแล้ว โอ้โหก็คิดหนักเหมือนกันแฮะ ถ้าผมเปิดโดเมนแล้วเล่นดักหน้าน่ายืนไหวเพราะมีการ์ดแต่ว่ามาเรามาวัดใจกันครับ อย่านะโมนะโมนะโมพุทธายะโอเคสวยรอดฮะ โดนอัดเข้ามาไม่เข้านะครับ ยิง damage แปดล้านแปดก็จะประมาณนี้ท่าเล็ก สแปมพลังไป ผมว่าไอ้ท่าเล็กมันมันก็ไม่ได้แย่นะแบบดูคูณสองอ่ะมันก็แบบว่า spam spam ตามสไตล์โบลี่อะไรเงี้ย เอาละโอเค ไม่โดนไม้ตายนะครับ ถ้าไปใส่เทอร์เลสนี่เทอร์เลสก็น่าจะรับไหวหรือเปล่า ตั้งคำถามไม่รู้เหมือนกันเพราะมันแพ้สีนี่แหละประเด็น มันแพ้สีอยู่นี่แหละ ต่อให้หลังยิงมึงถึกก็ตามกัน damage มึงมีก็ตามแต่ว่าก็แอบ เสียวๆหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าด่าน Blue Zone ใหม่ๆมันตีแรงมากครับ อย่าอย่าอย่าได้ไหมอย่าตายได้ปะล่ะขอแค่อย่าตายก็พออุ้ยไม่เข้าเลยอุ้ยสมชื่อเทอร์เลส EZA จริงๆตัวสีแดงนี่มันเก่งมากๆเอาละครับเดี๋ยวผมตัดไปช่วง turn ที่ว่าไอ้broly เขียวตัวเก่านะครับวนกลับมาลิงก์กับbroly ใหม่เลยแล้วก็เดี๋ยวเรารอเปิดโดเมนพร้อมกับแปลงร่างbroly เขียวพร้อมกันไปเลยนะครับผมโอเค ขอเวลาสักครู่ฮะ หลังจากย่ำกระหม่อมไปแล้วนะครับกลายเป็นโดเมนลาวาใช่ไหมทีนี้ก็จะทำให้broly ตัวใหม่เนี่ยมีการ์ดแล้วครับมีการ์ดแล้วก็จะเริ่มตีเข้าสีได้แล้วถ้าเกิดมันได้เริ่มโจมตีในโดเมนนี้ ทีเนี้ยเราพร้อมแบบรีบจัดการได้เลยทีที่เราต้องรีบแบบที่เราต้องกะจังหวะในการใช้ active เพื่อสร้างโดเมนก็เพราะอย่างนี้แหละครับเพราะว่าโดเมนเนี่ยอยู่ได้สาม turn เองแล้วสาม turn เนี่ย ผมว่าจะเป็นสาม turn ที่ว่ามีคุณค่ากับเรามากเพราะว่าเราเจอกับด่าน Blue Zone ที่เป็น movie hero นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพร้อมกระหน่ำ damage ใส่ด่านให้มันตายภายในเวลาสาม turn นี้ได้เลยแต่เดี๋ยวเพื่อความ showcase อันแบบราบรื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราจะกะแบบว่าไปย่ำกระหม่อมอีกทีตอน phase สุดท้ายของโกฮัง ผมคิดว่า turn เนี้ยผมต้องแบบ พยายามไม่ให้โกฮังตายอ่ะไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยว turn หน้าเนี่ย ที่เป็น turn คูลเลอร์เนี่ยมันจะไปสู้กับโกฮัง phase ท้ายไม่ไหวไงเราก็ต้องพยายามแบบออมมือไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโกฮังตายเองเราจะให้broly ยิงโกคูไป เพราะว่าโกคูตัวนี้มันอมตะนะครับมันหลบได้ตลอดถาวรหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถโจมตีมันได้แล้วก็ให้เอ่อเทอร์เลส เอ่อตีใส่โกฮังโกฮังจะรอดปะวะ น่าจะรอดอยู่มั้งใส่โกฮังไปครับ สิบแปดคีย์ก็พออ่ะยิงใส่โกฮังไป แบบนี้ ปั๊บ คือจังหวะนี้ก็คือเข้า turn ที่broly มีชุบไหมนะครับต่อให้broly ตายก็สามารถชุบได้เป็นข้อดีของมันแบบสุดๆไปเลย โดนลด damage แต่ว่าสิบแปดล้านนะครับ buff จากโดเมนตัวเองด้วยแหละ ผมดูไม่ออกว่ามันอันไหนมันติด buff เอ ที เค เพิ่มขึ้นวะ ดูไม่ออกจริงๆว่าอันไหนมันแรงขึ้นอันไหนมันอะไรติดเบิ้ลได้เหรอ เดี๋ยวนะ เบิ้ลจากเส้นทางนะมันไม่มีเบิ้ลจาก passive นะเวลสี่ทำงานเหรอเนี่ย สวยฮะ ยิงโคตรแรงเลยดูดิ คือขนาดที่ว่ามันแบบเป็นตัว sup อะ damage มันก็แบบคอยช่วยทีมได้มากๆนะ broly เขียวนะครับ link Berserk ทำงานห้าสิบเอ็ดล้าน ใส่เข้าไป ติด high chance เป็นสามสิบล้าน ติดการันตีอีกรอบนึงอ้าวไม่ว่ะ <laughs> ไม่ติดการันตีได้ไงวะ หรือว่าเมื่อกี้คือการันตีวะแล้วไอ้เมื่อกี้คือ high chance อย่างนั้นเหรอ นั่นแหละ แต่ก็ตามนั้นนะครับ ก็ถือว่าตรงแผนอยู่อันนี้ เทเลสยิงไม่ตายอยู่แล้ว ติดเบิ้ลโอเค แต่ว่าโกฮังยังไม่ได้ใส่ไม้ตายใช่ไหมรู้สึก ถ้าโกฮังยังไม่ตายใส่เทเลสก็ ก็น่าจะไม่เจ็บอยู่ดี เออไม่เจ็บไม่เจ็บ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้โบลี่ม่วงนะครับ กด Active โอ้โห มันอัดหน้านี่สิประเด็น เอาเราให้คูลเลอร์ตัด action โกฮังก่อนละกัน เผื่อว่าโกฮังมัน เผื่อว่าโกฮังมันเหลี่ยม มันอัดไม้ตายอัดหน้าใส่ ก็ตัด action ไปครับ ขอร้องละ ขอให้มันตัด action โดนไม้ตายนะ ขอร้อง เพราะถ้าโบลี่ม่วงโดนยัดไม้ตายช่องหนึ่งยังไงมันก็ตาย <laughs> ยังไงมันก็ไม่รอดไอ้เหี้ยเอ้ยขอร้องละ จริงๆ จากใจเลยฮะ อย่านะ โกฮัง อย่าทำให้แผนเราเสียนะ อย่าทำแบบนี้กับเราเลยขอร้อง ให้เราไปได้ดีเถอะนะ ขอ showcase แบบสุดยอดไปเลยนะ มาลุยฮะ อย่า ตัดไม้ตาย เอ้ยสวยฮะ เรียบร้อยครับ โกฮังน่าจะไปหวันแน่นอน ทีนี้ก็จะเข้ากับจังหวะสุดท้ายที่เราจะมีโดเมนเหลือหนึ่ง turn พอดีเป๊ะ เป็น domain turn สุดท้ายพอดีก่อนที่ว่าจะหมด ก่อนที่ว่าจะหมดไปนะครับ ซึ่งโดเมนหนึ่ง turn ตรงเนี้ยก็จะเก็บไว้สู้กับโกฮังซูเปอร์ไซยาสองใน phase นี้แหละครับผม ผมบอกเลยว่า one turn kill ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตายก่อน ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องไม้ตายอัดหน้าใส่กูแน่นอนครับ กูบอกเลยว่าโดนไม้ตายอัดหน้าอย่างแน่นอน <laughs> ยังไงก็โดนไอ้เหี้ยเอ้ยอุตส่าห์แบบจัด turn ดีแล้ว อ่ะ active บูลลี่เขียวไปก่อนครับ เผื่อไว้เผื่อมันรอด <laughs> เสียดายอ่ะ ไอ้ด่านนี้มันก็จ้องมันก็ต้องไม้ตายอัดหน้าอยู่แล้วเปล่าวะ ไม่มีทางอ่ะ ผมว่ายังไงเราก็ต้องน่าจะต้องตายว่ะ คือด่านเนี่ยครับมันตี critical ได้เว้ย แล้วการตีคีของของด่านเนี่ย เหมือนมันตีเหมือนเหมือนที่เราตีคีใส่ด่านเลยเว้ย เหมือนว่าการตีคีอ่ะมันจะไม่นับแบบไม่นับดันกัน damage หรือว่า defense อะไรเลยมั้ง มันโดนแรงมากๆอะครับ ผมเลยคิดว่าผมน่าจะไปแล้ว อ่ะโบลี่เด้งเลือดขึ้นมา อยากเด้งอะไรก็เด้งไป ซึ่ง โอ้ลาก่อนเพื่อน นายทำไม่ดีแล้วล่ะ แต่อย่างน้อยถ้ามันตายมันก็มีชุบอ่ะนั่นไงแม่งใส่มาจริง โอ้โหโบลี่เอ้ยลาก่อนบ๊ายบายเพื่อน โดนโกฮังไซยาสองจัดการ เฮ้ย รอดเหรอ เชี่ย อย่างนี้ก็สวยดีครับ ลิงเบอร์เซิร์กก็ทำงาน โอเค เราสามารถพลิกกลับมาชนะได้แล้ว ลิงเบอร์เซิร์กทำงานยิง ยี่สิบเอ็ด ล้าน มี sup จากคูลเลอร์ ยังไงก็ชนะครับ คุณก็รู้ว่าโบลี่ด้านหลังมันพร้อมง้างแล้ว stun อีก โอ้โห จบครับ ทุกอย่างจบแล้วฮะ เจ็ดสิบหก ล้าน ถ้าคิหนึ่งดอกก็รู้เรื่อง คิแค่ดอกท่าใหญ่อะรู้เรื่องแล้ว คิ นั่นแหละฮะ ติดเบิ้ลปั๊บ สี่สิบห้าล้าน <laughs> <laughs> โชว์แค่รอบเดียวก็จบได้ อืม ไม่ชี้ไม่เป็นไรกูซ้ำให้มึงอีกไหมสี่สิบเจ็ดล้าน
ให้มันหนำใจไป
กระทืบเด็กแม่ง อืมตอนโตแม่งล้มกูได้กูต้องชิงตัดกำลังก่อน ตัดอนาคตก่อนไอ้เหี้ยไม่งั้นเดี๋ยวแม่งโตไปแม่งจะฆ่ากู <laughs> ดูดิ นี่แหละครับนี่ก็คือความเทพของโบลี่สีม่วงนะครับ ต่อให้มันไม่ได้ damage แรงเท่าตัว part หนึ่งหรือว่าตัวตัวเก่า แต่ว่าหน้าที่หรือว่าความสำคัญของมันอ่ะ มันแบบ ยกนิ้วให้เลยครับ คือต้องดูด้วยว่าคนที่มันเก่งๆ ยิงแรงๆ หนาๆอะไรเงี้ย มันมีเบื้องหลังมาจากใครเว้ย ผมบอกเลยว่าโบลี่ม่วงอ่ะคือเบื้องหลังของความสำเร็จพวกนี้ <laughs> ผมบอกเลย เราก็ต้องให้ให้ค่าหรือว่าให้เครดิตกับตัวละครแนวนี้ด้วยนะครับ เหมือนตามหลักความเป็นจริงอ่ะ คือแบบ ก่อนจะเกิดอะไรที่มันยิ่งใหญ่หรือว่าอะไรที่มันมหัศจรรย์ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องเกิดจากเบื้องหลังบางอย่างที่คุณอาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรเงี้ยซึ่งโบลี่ม่วงอ่ะคือคนแบบคอยอยู่เบื้องหลังแนวหลังที่แบบทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เว้ยโบลี่ม่วงคือคนที่แบบคอยยืนค้ำให้เราสามารถรอดจากท่าไม้ตายโกหังที่การันตีติดขีได้ แล้วไม้ตายโกหังแม่งโคตรแรงนะครับโชคดีที่ว่าด่านขายตัวใหม่เป็นสีม่วงพอดี ชนะสีกัน damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ติดกาบก็บอกเลยว่าถ้าคุณได้โบลี่ม่วงมาเนี่ยเอามาเข้าทีมกับพวกโบลี่ภาค Z จะเป็นกำลังสำคัญให้ทีมได้ดีมากๆเลย ถ้าใครมีทั้งโบลี่ part หนึ่ง part สองนะครับแล้วคุณมีโบลี่ตัวเก่า ชีวิตทีมตัวร้ายของคุณสำเร็จแล้วในช่วงนี้ เพราะว่า meta ปัจจุบันน่ะทีมตัวร้ายที่เก่งสุดก็คือทีมโบลี่แหละครับดังนั้นคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครมีความเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเคยคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ใครยังไม่ได้ตัวละครตัวใหม่เหมือนผมก็ขอให้ได้ขอให้กูได้ด้วยเช่นกันไปแล้ว <laughs> bye bye เจอกันพรุ่งนี้ part สามนะครับเดี๋ยวทำคลิปพวกตัวละครโกเทนทั้ง EZA กับไบโอบูลลี่ต่อเจอกันทุกคนบ๊ายบาย